เย้ ได้ที สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึกนะครับ สวัสดีคุณเจี๊ยบเจี๊ยบ สวัสดีคุณโฟโลดิครับผม วิขอบคุณคุณอบเชยครับสำหรับหนึ่ง gift sub นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณปอยครับ สวัสดีหมอครับ เออ ได้ที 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 อ่ะ เดี๋ยว ยิงอยู่สักพักหนึ่ง มีทั้งไม่ขึ้นกับขึ้นซ้อนๆกันนะ ก็เลย อ่ะ แชร์ห้องก่อน แชร์เลขห้องก่อน ก็แป๊บนะ สาม H นะโอเค ปักหมุดเรียบร้อยนะครับ มา ไหนๆก็ไหนๆ คุยกันทิ้งไว้ตอนบ่าย บ่ายถึงเย็นนะครับ ว่าตอนดึกขึ้นเลยดีก็สรุปไปมาก็เหมือนจะต้องขึ้นมอนฮัน เพราะว่าช่วงนี้มันมี อีเวนต์เทศกาล แล้วก็มีชุดที่ผมยังทำไม่เสร็จอีกมากมายนะครับ เต็มไปหมดเลย เจมม่าเปลี่ยนเลยลูก สวัสดีคุณโดริวครับผม อืม แม่งเปลี่ยนเป็นเทศกาลแบบชุด secret อ่ะ ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะ แล้วก็มีอันนี้ครับ อยากมาทำหน่อยนึง เพราะว่า เอ่อ ชุดมันสวยดีนะ ชุดมันสวยดี อยู่ไหนวะ นี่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  ceremonial อันนี้ฮะ นี่ เอามันมีไอ Dreamwalker เนี่ยอะไรวะ อันนี้มันชุดเก่าวะนี่เดี๋ยวต้องอันนี้ชุดนี้นี่ครับ นี่มันมีชุดใหม่ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวมาทำเดี๋ยวมาทำนะครับ เดี๋ยวมาทำ ฟูเซียมฟูเซียมออนี่ map ไหนนะผมลืมแล้ว ตรงไหนเยอะๆนะ นะครับมันเป็นชุดกิจกรรมก็เอาเอาแร่กับตั๋วเหมือนเดิมนะครับ ห้าใบ ห้าใบเสร็จเลยโอ้ดีมดีมสเปลนี่โอ้นี่มันชุดเก่าอ่ะ ผมไม่ได้ทำด้วยนะตอนดีมสเปลอ่ะ ไม่ได้มาทำนะครับก็ เหงาเลยตอนนั้นเหงาเลยแป๊บนึงนะ ทำอะไรมาซะหน่อยเลยวะอ่ะชุดนี้ชุดนี้ ชุดเท่มากครับเฟอร์รี่ โอเคมาแล้วคุณดูสวัสดีคุณดูครับวันนี้จะล่ามอนตัวไหนครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนครับมันมี quest ต้องทำด้วย ได้เวลาล่าก๊อก แล้วสินะผมอดเล่นพรุ่งนี้หมอนัดสิบโมงเอ้ย ไม่เป็นไรคุณธนปุล วันหลังอาจจะยังพอมี เอ่อจริงๆอะผมอยาก อยากได้โอเมก้าอีก อีกหนึ่งหนึ่ง gem แต่ว่าใจหนึ่งก็ขี้เกียจเหมือนกันนะ แล้วก็อยากได้ ชุดก๊อกด้วยนะครับชุดก๊อกชุดก๊อกก็ต้องทำใช่ไหม ขาดอย่างน้อยขาดสอง สองบี้ สองบี้เพื่อ ขั้นธรรมดาไม่นับขั้นอีกขั้นหนึ่งนะ ไม่นับตอน Transcend ไม่นับตอน Transcend ตอน Transcend ก็เป็นอีกอีกเซตหนึ่งก็ต้องก็ต้องอัพใช้อีกเซตหนึ่งอย่างนี้ นะครับ มันก็ต้องใช้เหมือนเดิมเลยแม่ง แม่งเอ่ย แม่งเอ่ยเลยอะ ของเขิงก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ เงินในเกมก็ไม่ค่อยจะมี ก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวว่ากันอีกทีแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าจะอัพ ดาบด้วยนะเฮ้ยไม่ใช่นี้ เอ่อไม่ใช่ฟอสลีนฟอสสิ ดาบไฟน่ะ อืม อ่ะโอเคค่อยๆทำไปโอ้โห Affinity แย่จริงๆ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 แต่ผมน่าจะน่าจะใช้เซตอันนี้ไปก่อนนะครับ เอ่อเอ่อเนี่ยเอามาก็มีชุดนะ แล้วมันมีชุดขายด้วยว่าแบบเออเผื่อใครแบบสาย furry ก็ ไปซื้อกันได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ furry เต็มเต็ม เต็มตัวขนาดนั้นอะ
Would you like to trade something?
เออ อ่ะ มันไม่ได้เต็มตัวขนาดนั้นนะครับ อ่ะเหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิมไปนี่แหละ ผมก็น่าใส่ชุดนี้ไปเลย แล้วก็อ่ะมันมี quest ตรงนี้ครับ หลักๆคือช่วงนี้มันเป็นเทศกาล เอ่อ ไอ้นี่เนาะ อีเวนต์อันเนี้ย อีเวนต์เนี้ย เราจะมีตั๋วนี้ครับ อืม ไม่ได้ดูที่นี่ดิ มันดูตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ เอริกมีอะไรอะ อ่ะ เอริกก็มีชุดนะ มีชุดแซงว่าเป็น furry นะครับ อือเบ่งกล้ามเลย เบ่งกล้ามเลย เอ่อ แมวเนาะ เออมันก็ตัวนั้นถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือตัวนู้นวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนู้น แต่มันสีสันมากนะ มันสีสันสุดๆ ตัวนี้ละมั้ง ไม่ใช่ claim content นี่ อ่ะนี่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 ครับ เนี่ยก็คือลงอีเวนต์หนึ่งครั้ง เอ่อ ล่า high rank โดชากุมะหนึ่งครั้ง อ่ะ ล่าอักเวล high rank หนึ่งครั้ง อะไรอย่างงี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ เอ่อ เล่นเก้าดาว หรือสูงกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ก็จริงๆเล่นก๊อกก็น่าจะได้สอง quest เดี๋ยวผมดูก่อน เผื่อคีย์เลยนะครับ อุ้ยแต่ชุด เอ็น พี ซี คนนี้สวยนะ ง่ายมาก สมมติ event quest ใช่ป่ะ เนี่ยเก้าดาว เนี่ยเก้าดาวนี่ก็ได้ เอ้ย ไม่ได้ โอ้โห ซาเวจไม่ไหวว่ะ ผมขี้เกียจ ขี้เกียจรื้อฟื้นซาเวจแล้วอะ อันเนี้ยเราก็หา อีเวนต์เก้าดาวสักตัวหนึ่งล่าก็ได้แล้วนะครับ ถ้าเอาจริงๆ เนี่ย ไอ้นี่ก็ได้ เออเนี่ย เนี่ยก๊อก เนี่ยก็ตีก๊อกตัวหนึ่งได้แล้วสอง quest นะครับ ได้อีเวนต์ได้เก้าดาว แล้วก็ตี เดี๋ยวไปตีอาร์คเวล ตีโดชาการเดียนโดชากุมะเสร็จแล้ว แค่นี้ ฟอร์วีทีพี่กระเทยมากเลิศเกิน อีเวนต์นี้โคตรพี่กระเทยทุกคน
You change your mind.
งั้นดูดิ แสงสีดูแสงสีมันดิ เนี่ย
Oh,
พรี่กระเทยมาก อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดฟลอร์ด้วยนี่ละกัน อุ้ย คุณอังมาเหรอ สวัสดีคุณอังด้วยครับ สวัสดีคุณอังด้วยครับ อ่ะ ไปก๊อกเลย นี่ผมใช้ตั๋วเลยละกัน ได้ของด้วยวินวิน เออ แต่ ผม
Make sure you're prepared.
ผมน่าจะ น่าจะพอทำไอเนี้ยเสร็จแล้วอ่ะ อาจจะไปวนไอ้นี่หน่อยนะ วน แม่งลืมชื่อเฉยเลย โอเมก้าหน่อยหนึ่ง โอเมก้าธรรมดาพอ เออ น่าจะไปวนโอเมก้าธรรมดาพอ ไอซูจาแซชนี่ผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ใช้ละ เพราะผมมีอันนี้สุดสุดเทพ แป๊บนึงนะ refresh ไฟล์ไฟล์อ่ะ เอ นึกไม่ออกใส่พวกนี้ไปก่อนได้ไหมวะ ใส่ไปก่อนได้ไหมอะ เอ่อ หาก่อนนะ หาก่อนนะ หกแปดแปดหก อ่ะอันนี้ใส่ไปก่อน ดูทรงแล้วไม่น่าได้ ไฟไฟ ไฟไฟ งี้น่าจะได้ ใส่ไปก่อน refresh refresh โอเค น่าจะโอเค น่าจะโอเค โอ้โห คุณอังเก้าเก้าเก้า สวัสดีครับ คุณอัง สวัสดีครับ แบก แบกผมด้วย แบกผมด้วย ผมอดใจรอ expansion ไม่ไหวแล้วนะ เอาจริง อยากเล่น expansion มาก ไม่รู้จะ ไม่รู้จะมีอะไรด้วยนะ แต่แค่ทุกครั้งที่มอนฮันขึ้น expansion น่ะ มันคือเกมเต็ม เท่านั้นเอง มีคนไม่กด มีคนไม่กด สวัสดีคุณไนท์ วาย เซเว่น แอล ครับผม
Commencing quest now. Are you?
อันนี้มีคุณอู่มาอีกคนนึง
A supply shipment's coming. Hope you find something useful.
แป๊บนึงนะ ลืมไปว่า โอ้โห ลืมไปว่ามาถึงก็โดนเลย อย่า
You'll struggle to dislodge the cancer being
ช่วยด้วยเจ้าโคโบเออ เกือบ แล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
Let's start by softening up that monster's hide. Keep attacking.
อืม แต่ดาบใหญ่ผมเบามากเพราะว่า ดาบใหญ่ผมยังทำไม่เสร็จ อันเนี้ย ยังทำไม่เสร็จเลยนะ อันนี้หนืดๆป่ะ โอเค อืม โอ้ กำลังคิดว่าจะกลับไปนี่แทนละ ไปดาบโล่แทนละ
It's softened up now.
ปกติมันจะหนืดๆตรงนี้เออ ตรงเนี้ย ตรงนี้ตีได้ อืม แรงเลย เอาไฟตีแรงเลย แล้วเดี๋ยวเฟสสามผมค่อยไอ้นี่ครับ เฟสสามค่อยมาตี เอ้ย ค่อยเอามังกรมาตี อุ้ยสวยสวย ขอตีเอ็นหนืดๆนี่ก่อนอืม อืม เออแต่เห็นคุณอู๋เล่น เล่นกันเลยแล้วก็เริ่มอยากเล่นเล็กๆนะเอาจริง ปั๊ม มีอะไรให้ยิงไหมแถวนี้ โอ๊ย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  ไม่ชอบไอ้เหนียวเหนียวมันเลย เอา ยะ อือ เกือบแล้ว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 
Ready, everyone.
อ่าโอ้โหอยู่บนนก อืม อืม อุ้ยสวยครับ
Use them if you can.
อืม อืม เออแต่เห็นเห็นคลิปที่เป็น ดาบคู่แล้วเขาตีแล้วแม่งขึ้นขึ้นลงลงระหว่างก๊อกบินนี่แม่งตลก ตลกดีเหมือนกัน บาป บาป อืม นี่แน่เนินนะเนินนะ อืม อืม เนินนะ เนินอุ้ย ยะ อ๋อมี เอ็น พี ซี เป่าแต่เหรอเนี่ย แผลถักๆได้ครึ่งหลอด <laughs> บินผ่านก็ครึ่งหลอดแล้ว ทำไรทำไร พ่นปี๊ดปะเออพ่นปี๊ดโอ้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  อืม อืม สรุปว่าชุดก๊อกนี่เป็นชุดธาตุใช่ไหม ไปยัง ไปแล้วมั้ง โอเค
Magma is rising!
ไปเลย เร็วพวกเรา เออ มันต้องไอ้นี่ด้วย ผมลืมใส่ ผมเห็นในเพจคุณเคนบอกว่าให้ไปใส่ชุด ชุดต่อสายเร็วอะ <laughs> มันเรียกว่าชุดอะไรดีวะ ชุดต่อสายเร็วอะ ลากสายเร็วอะ เออ ชี้อะตรงนี้แหละ
Let's see if we can
ไม่โดน
Target wing on.
มันใส่เจมเม็ดเดียวอะ ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวต้องไปใส่ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้ นะ เจมต่อสายเร็ว บับ อืม อืม
Now, attack its back. Been waiting for this.
ตีที่หลังเหรอ ไป อืม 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 โอ้ ไม่ทัน
Good.
โอ้ย นี่ลากระเบิดไปเนี่ยโอ้ย
Charging to me.
โอ้ย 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 เนินหนะ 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 โอ้
Get ready.
That whole lot of
อืม อุ้ย ลืมกิน ลืมกินนี่อีกแล้ว อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ อ่า นี่ กูดิ้ง กูดิ้ง เยอะ เยอะ เบาวิว เบาวิว เอาหอกโล่ไฟมาทิ่มแทงน่าจะดีกว่ามั้ง ดูทรง อืม อืม อือ โบ โบ อืม อือหือ อืม อ้าว
Conversion is not quite what I expected.
ตีหลังเหมือนเดิมมั้ย บู อืม อ่ะโอเคหมด
That helps. It's airborne.
Use your sacred to pursue it! You all
ไป
come back alive.
อ่ะแล้วก็ได้เวลาเปลี่ยนเป็นหอกครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าผมมีดาบโล่ไฟทิ้งไว้ไหมนะ เผื่อเล่นสนุกสนุกกว่า เพราะว่าถ้าถ้าเล่นธาตุผมรู้สึกเล่นดาบโล่สนุกกว่า ตีมันกว่า แต่ผมเล่นดาบดาบคู่ไม่ได้ ไม่ถนัด เรียกว่าเล่นไม่เป็นเลยดีกว่า เอ้าแล้วเอากดเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
Gogmazios' final form! Use every technique you know!
อืม ยิงปืน ชุ่ม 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 อืม แม่งเป็นเฟสที่สนุกดีใช้ได้นะตอนนี้นะ อืม อืม โอ้ โอ้โห เจ็บนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ย เจ็บเฉย เจ็บเฉย อืม อืม อ้อ โอ้โห โดนล้มทับอีกแล้ว
We'll still win.
Not keeping his power in check. Attacking.
ไม่กล้าขยับ อู้โอ้โห อ่า โดนเฉยเลยว่ะ เออ มาดิ มาดิ อืม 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 หอกแรงกว่า ดาบใหญ่ผมตอนนี้ โอ้ โอ้
Time to go on the offensive.
อืม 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 แต่เอเฟสนี้แม่ง ดี พี เอส เช็คเฉย ผมเราเหลือจะเชื่อ นี่ไง พระเอกสุดๆ เฮ้ย และไอ้ลุงมันไปกันข้างหน้า อืม แล้วเราก็ไปเลย
Time to pull out all the
กัน อื้อหือ หุ้ยละห่างมันเคลือบเฉยเลย ต่อให้เคลือบน้ำมันหอกผมก็แรงกว่าอยู่ดี อืม เฮ้ยเบาแล้วว่ะ แสดงเมื่อกี้ไปจน ไปอู้ อืม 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 อ้าว อืม โอ้ เออ จิ้มไปดิ จิ้มไปดิ ยิงแม่งเลยโมโห อืม ลีลาดีนัก มีไหม
No better time to go on the offensive.
โอ้ยหางขาดสวยครับ สวยครับ อืม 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 สวัสดีคุณฮารุฮิครับ สวัสดีคุณณัฐพันธ์ครับผม
Contact anti-wiper
ชูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่า โจโกโบลูกพ่อ อีกแล้วนะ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  อืมมีไหมมีตรงไหนไหม พี โอ้ตรงท้องหน้ายิงมาก โอ้สวยสวยอ้าวอ้าว โดนลูกโล่งโดนลูกโล่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย อือหือ อืม พิว พิว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เลชั่นอยู่ไหนวะ เอาเลชั่นพอ อ๋อ โอ้ ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลย เอามีมีแผลมีแผล อุ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันมีเส้นๆวะ อืม
Time to go on the offensive.
ไป แต่ทุกอย่างเท่าที่มี
Now, hit it with everything.
อืม อืม
Preparing an attack.
เนี่ยเรา นักบู๊ ปั๊มไปเลย โอ้ย โอ้ยโดนหางสั้นๆโดนหางสั้นๆอืมหางสั้นๆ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  ชู ชู อื้อหือ ตูมตามสุดๆ เพราะมันเรือน้ำมันหมดแล้วอะนะหายเลอะละหายเลอะละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม อืม เออใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง อืม
Ready to work a little magic?
ไม่ถึงไม่ถึง แทงท้องแทงท้อง เจอไม่ใช่ทอสพอตเลย